สวัสดีครับผม I am Gamer นะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม FIFA สิบสาม กับเพื่อนผมนะฮะชื่ออะไร
F ครับ
อ่า เค เอฟ นะฮะ ส่วน F นั้นเป็นเพื่อนคนละห้องกับผมแต่อยู่โรงเรียนเดียวกันนะฮะก็คือ เมื่อกี้มันชวนผมผมก็เลยเล่น ตอนนี้นะครับผมเล่นทีมเรอัลมาดริดเวลสิบสองส่วน F เขาเล่นทีมอะไรนะ
Join us. We've got the best seats in the house.
บาซ่า
อ่าโอเคนะฮะเรามาเริ่มเกมกัน เลยดีกว่า
Martin Tyler here along with Andy Gray.
ไปแล้วนะฮะ
It's a great occasion.
อืมอาจจะ กระตุกแหลกๆนิดหน่อย
It's a Unexpected.
ขออภัยกันด้วยจะได้บอลแล้ว
Exciting this today.
จะเอฟมันจะเอาส่งไปไหนแล้วโง่ดิโอ้ยไปโรนัลโดวิ่งตามประตูวิ่งมันถือ
A goal
ไม่ไหวเลยนะเนี่ย มึงยังไม่หายไออยู่เหรอครับ เอ้ยนั่นนั่นนั่นเอ้ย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  รู้สึกว่าฝีมือจะตกไปเยอะเลยนะกูเนี่ยโอเคแล้วไปแล้ว
Pass is cut out easily.
นี่ ทันบอลไปแล้วไปแล้วเสียบอย่างรวดเร็ว
Good competitor
กระโดดเฮ้ยไม่ไปแล้วตอนนี้
player. On and won the ball.
โอ้โหเข้าไปอย่างรวดเร็วฟาวแล้วครับ
The foul, and it is a free.
ผลปรากฏว่าไม่ใบเหลืองนะฮะ หนึ่งสองกดดับเบิลยูกระโดดกดส่งเฮ้ยบอลอยู่ตรงไหนบอลอยู่ตรงไหนบอลอยู่ตรงไหน
Here's the shot.
โอ้ยเกือบเข้านะฮะ อืมไม่ได้แอมพี่ดอกเอฟ
Corner.
นะฮะ
ครับ
เงียบเลยนะครับพูดมั่งก็ดี
ครับ
โอเคครับมันจะครับอย่างเดียวเลยเนาะ กูบอกแล้วให้ใส่เอลสามห้ามันจะได้ไหมครับเอ้ยจะเอ้ยยิงยิงนะซิไม่ไม่เอฟ
Uh, time challenge.
เอ้ย โอ้โหเตะไปไหนล่ะ โดยเอฟเขาเวลสิบเก้านะฮะผมเวลสอง ไม่รู้ ใครจะยิงใครก่อนอะ
Not quite that. Very good challenge. Who's going to get the ball now?
ไม่ได้เล่นนานแล้วลืมปุ่มลืมปุ่มมั่ง
Madrid.
ก็
Hoping for victory here.
ไปขออภัยกันด้วยนะเอ้
Now,
ย
it might not be
ไปแล้วไปแล้วเอ้ยลูกนี้ไปแล้วอือติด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 
full task. It's a
กองกลางกองหลัง
tackle typical of this match.
กำลังส่งส่ง เยี่ยมส่งกอง
Thinking he's cut it out, no need to tackle.
กลางกองกลางต่อ บอลต่อบอลอย่างรวดเร็วต่อบอลอย่างรวดเร็วไปแล้วแม็กซี่แม็กซี่ส่งให้
Allowed the that's going to be.
เวลุนี่ เวลุนี่โอ้ยฟาวนะฮะ
ครับครับเปล่า
โอเคนะฮะ ลูกนี้ไหนไหนมาปิดมาปิดมาปิดปิดทำไม
Cut out the pass here.
ปิดปิดโดนเลย
He's worked hard to get to the ball,
โอ้ย แม็กซี่แม็กซี่ปล่อยให้บอลหลุดได้ไง
but he hasn't been able to hang on to it.
ไปแล้วอย่างนี้ต้องการออกจากนั้นนะ จะยิงไม่ยิงครับนี่คือการล็อกโลก แบบ
Might be a chance.
ดิจิตอลแล้วก็เข้ากับดิจิตอลครับโอ้โหสุดยอด
And
เป็นไงเป็น ไงล่ะเป็นไงล่ะ
very coolly Uh,
เจ็บเจ็บวันนี้
Yes, about his play.
โหดูดูดูภาพช้าหรือหลบแบบดิจิตอลนะแล้วก็ยิงแบบดิจิตอลโอ้โหโอเคเสียเวลาฮะ
So, Barcelona have gone behind.
เดี๋ยววิดีโอ ยาว เฮฟจะร้องไห้ไม่เป็นไรเว้ย
โอ้
เอาเหรอ
ไม่หวังอะไร
Good play, good passing, interference.
ได้ข่าวว่าเคยยิงกูได้ห้าลูกเนี้ย ไปไหนแล้วฝีมือตอนนั้นน่ะ
Split, but he couldn't keep it.
ไม่รู้
เอาเสียบ เสียบเสียบก็ เป็น
Got that absolutely right.
เอ้ยไหนไหนไหนไอ้ต่อบอลอย่างรวดเร็ว จะยิงไม่ยิงอือหื
The interception is made.
อ
It's another tackle here.
ไปแล้วลูกนี้
That's,
ส่งให้ใคร
well, that's the way that
เวลูนี่เวลูนี่ส่งให้ ไปแล้วเอ้า
but it's just the right side of the law of the game.
กำ ฮะเอ้ยกองกลางสกัดได้ไปแล้วส่งให้แล้วนี่ลูกนี้ส่งให้เอ้าติด
He's brave to take it on from
ติดกองกลางหมดเลยนะโอเค
Snatched
ออกหลังไปนะฮะ
It's gone well wide.
เออมันมาปิดหมดเลยอะ นู้นอยู่ทางนี้เว้ย จะเอ้ยไม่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 
Interception.
ไม่ no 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 มึงแข็งอะเอฟ บอกแล้วให้อย่าอ่อนเอ้ยแล้วจะเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
Got the ball as well. Well, he took a chance and he gambled that he'd
เอฟจะเอาแม็กซี่ยิงเหรอจ๊ะ
and he did.
เอฟเล่นอะไร
Opportunity here and he's taken it, and that would have been level.
ไออีกแล้ว
They should be level. It's as simple as that.
มึงจะ I love you อะไรหนาเฮ้ยไม่ไม่ไม่
Defender has to be quick, and they an equaliser here.
อุ้ย เข้าแบบง่ายๆมึงจะโหดไปแล้วนะครับ
A good finish, isn't it? And he's taken it very well. I think I like him with this player, Martin.
โห
He
แม่งเอ้ยไม่น่าพลาดเลย
finishes so easy. Well, that was the equaliser, and it's one one.
โอ้ยรถมันวิ่งเลยตอนนี้เนี่ยเฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องเลยกันทีเดียว ไปแล้วตรงนี้ไปแล้วไปแล้วตรงนี้เว้ยตรงนี้ส่งให้ใครโอ้ยคริสติโน่ไปแล้วโอ้ย
Yeah.
แต่เข้าหัวฟาวปะเนี่ยไม่ฟาวนะฮะยกเท้าสูงไม่เป็นไร
Play four more minutes.
กดเขาไม่มีบ้า กดไม่มีอะไรแล้วเมื่อกี้ใบลงใบเหลืองอะไรเป่าปิ๊ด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 อะไรเอ้ยไปแล้ว ส่งให้ดิจิตอลแล้วก็
It's a clear chance.
ยิงดิจิตอล
Here's a chance.
เรียบร้อยนะฮะ
And it is a goal for
สวยสดๆอ่ะโอ้โหลูกนี้เวลุนี่ยิงนะฮะ อืมโอเคเสียเวลาเสียเวลา
Look to get it. Save from the
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
It's Real Madrid in front.
เราไม่เล่นกันเลยดีกว่า หมดครึ่งแรกพอดีเลยนะฮะ แต่ว่ายังไม่หมดหรอกทดเวลาสามนาทีสี่นาทีนะฮะ
Strong for him.
ขออภัย
That is the
โอเคหมดเวลาแล้วนะฮะโอเคหมดครึ่งแรกกันไปแล้ว
Real rest.
สกอร์นำอยู่สองหนึ่งนะฮะโอเคเรามา
Well, the first half full of incident.
เริ่มครึ่งที่สองกันเลยดีกว่า
Just before the referee blew that half-time whistle.
โอเค นะฮะ ตอนนี้แม็กซี่ส่งให้เรนโดเรนโดส่งให้เวลูนี่
To mind
เวลูนี่ส่งให้
both teams.
แม็กซี่แม็กซี่ส่งให้เรนโด อื
I think the team in the lead were
มโดนสกัดได้นะฮะ
anyway, but that
เอ้ยมันหลุดเดียวมาแล้ว
to be a
กูเบียดกูเบียด
the teeth for their opponents.
รับแบบดิจิตอล
And the keeper stops that.
ส่งแบบดิจิตอล สวยแม็กซี่ว่ะ
Very well worked there. Great skill.
เมื่อกี้เหมือนกูเตะ สตีเวนเจอราร์ดช่างมันเถอะไปแล้วตรงนี้อือหือหลุดเดียวไปแล้วเจอกองกองหลังมีอยู่สองสามคนอือหือตอนนี้สกัดได้เป็นหนึ่งคนแล้ว ไปแล้วกองหลังวิ่งตามเสร็จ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 
Well played with And the defensive trouble.
เสร็จเฮียครับเสร็จเฮียเฮียไปแล้วเอ๊ะนั่น
Dangerous, but he dealt with it very
แม็กซี่ ส่งให้ใครเวลูนี่เวลูนี่ไปแล้วเวลูนี่ไปแล้วไม่อยู่แล้วอือหือ
went in well, but he didn't get the ball cleanly.
ส่งเฮ้ย กดผิดนะฮะ
Very easy on the eye there. That's a strong challenge in the circumstances.
นี่ เวลูนี่ยิงแบบดิจิตอลโอ้โห
Big goal.
สวยงามลูก นี้
Second goal now
นะฮะ
for the same player.
เอฟเป็นไรเอฟ
He's proving impossible to deal with.
ฮะ
ทำไมวันนี้เล่นไม่ค่อยนั้นเลยอะ
Just a brilliant goal by a top, top young player.
ฮะ
And the scoreline is three one.
ให้ตายสิอย่าหลุดอีกนะไม่หลุดแล้วนะ
กินแล้ว
กูจะหลุดไหมเนี่ยเนี่ย เอ้ยเอ้ยเบียดจนนาทีสุดท้าย อะเอ้ยได้บอลเว้ย อ่าผ่านบอลไปแล้ว แม่งจะเอาลูกง่ายๆ ไปแล้วตรงนี้ไปแล้วเวลนี่วิ่งไปโอ้โหประตูเข้ามาเอาตีนะฮะ
That an ironic cheer I hear from the
ประตูของทีมแล้วคนคุณนะชื่อเนี้ย
just because the keeper's made his first save?
อืม กูจะเอาบอลนะกูไม่เอาใบเหลือง ไปแล้วนี่อือหือส่งอย่างรวดเร็วอือหือ
Typical of his day today, the passing has been good.
ไปแล้วตรงนี้ส่งให้ทาง กองกลางไปฮะกองกลางไปทางซ้ายฮะซ้ายมือว่างอยู่โอเค หลอก
Well, he's gone and stopped the move, but not got the ball back.
เฮ้ย อือ โอ้ยตรงอือตรงกลางอยู่เป็นกระจุกกันเลยทีเดียว โอเคเสร็จครับ
That could stop the attack.
ไปแล้วลูกนี้ส่งยาวอุ้ยไม่ทันนะฮะ ลูกนี้ไปแล้วไปเลยเว้ยเอ้ ย
Pass is cut out.
ไปแล้ว โอ้ยเรนโดผมฟาวดิโอ้โห กรรมการแม่งตาถั่วว่ะ
Defender came in strongly, but it wasn't strong enough, was it?
เฮ้ย เฮ้ยแม็กซี่เพิ่งส่งไม่ทันละ
Ball's broken loose. Good passing here.
ไอ้เม็กซี่
Goal of the game. Challenge, but the defender wins. And he's given him up.
อ้าวล้ำหน้า
There wasn't much in it. <coughs> Can't argue with that. That's a good decision.
ล้ำหน้าสักไกลเลยพ่อคุณ โอเคนะฮะ
เออเออ
รถดักได้ไงเนี่ยโอ้ยลูกนี้ไปแล้วเวโรนี่เอ้ยเรนโดเอ้ยเวโรนี่ถูกแล้ว
Now,
เวโรนี่ยิง
I say
ใครมาซ้ำเติมไม่มีใครฮะ ตอนนี้เอ้ย เสื้อจะลาส่งไปโอ้ยกองกลางไม่มีใครเติมแล้วเปล่าไม่มีใครเติมมาสกัดได้นะ ไปแล้วตอนนี้กองกลางขึ้นมาเสียบเรื่องนี้โอเคเวโรนี่ได้เวโรนี่ส่งให้ส่งให้คิโนซิโนส่งให้ใครแม็กซี่แม็กซี่ยิงเรียบร้อยนะฮะลูกนี้ไม่เหลือ
That gap between
เหลือแหล่เหลือแหล่เลยทีเดียวนะฮะ
the wide, and he's put away his second.
โอเคนะฮะ
He's doubled up.
อ่าตอนนี้กำลัง ปรับปรุงโอเคนะฮะไป
Delightful double, no doubt about the side
โอ้ย
in the ascendancy.
คลิปคงจะอัพพรุ่งนี้มั้งประมาณนั้นนะฮะ จะเอ้ยนั่นนั่นนั่น อัพลง ยูทูบ ไงครับ
เอาไปทำอะไร
เออน่าเดี๋ยวก็รู้เอง เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยแล้วกัน
Danger.
โอ้ประตูปัดดูสวยงามตรงนี้
Having to defend.
ไปแล้วสตีเวนเจอราร์ดไปแล้วใช่ป่าวะ มาว่าอะไรวะ
ตาเดียวเองเหรอ
It's all over.
หมดเวลาครึ่งแรกนะฮะโอ้ยชนะครับ
But got
อีกตาหนึ่ง อีก
bragging rights.
โอเค
ตาหนึ่ง
อีกตาเหรอครับโอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกัน
Just optimise that.
ครั้งต่อไปสวัสดีครับ